ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี้นะครับวันที่สิบเอ็ดก็จะมีลิเกทำการแสดงนะครับเรื่องใหม่เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากไปดูเรื่องใหม่ก็เชิญไปได้นะครับที่อยุธยาไปจับจองรีสอร์ทบางคนอาจจะไปไม่ทันหรือว่าเอ้ยที่วัดมีที่นอนที่พักมีครับมีรีสอร์ทศาลาการเรียนหนึ่งครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยไปนอนได้ครับไปนอนได้ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์ท่าน
ข้าพเจ้านรสิงห์หน้าปาน สายเลือดของพระราชบิดาสุรสิงห์แห่งศิลานคร ในตอนนี้ได้มาปกครองแผ่นดินเวียงฟ้าซึ่งเป็นของขวัญ ที่พระบิดาได้มอบให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน เมื่อครั้งที่ยังเยาว์พระชนสา และที่มากไปกว่านั้น ทั่วทั้งสิบสองปันนา ต่างย่อมประจักษ์ในฝีมือของเรา นรสิงห์หน้าปาน เป็นความจริงหรือเปล่าวะณเดชน์
เออฝ่าบาท ใครพระยาคาณเดช
ก็มีเองอยู่คนเดียวเนี่ยณเดชน์
หม่อมฉันเนี่ยนะ
เออน้าเดชน์
น้าของไอเดช
อืม
ไม่ใช่ณเดชน์
อืม
หม่อมฉันน้าเดช เห็นด้วยเป็นความจริงทุกประการพระยาค่ะไอเรื่องฝีมือเพลงดาบเพลงทนของพระองค์ท่านเนี่ยเก่งกล้ามากมิหนำซ้ำพระองค์ท่านเนี่ยยังหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าและดูหน้าตาเนี่ยผ่องใสสิริโฉมงดงามขนาดเนี้ยมีอะไรเคล็ดลับที่แบบดูแลตัวเองเป็นพิเศษไหม เพราะนี่ก็ดูทำงานหนักมากเลย
มีสิว่าเคล็ดลับอ่ะ
อะไรพะยะค่ะ
จะทำตามไหมล่ะ
อยากอยากรู้เผื่อจะทำตามได้บ้างไง
นอนวันละสองชั่วโมงพอ
โอ้วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงนอนวันละสองชั่วโมง แล้วยี่สิบสองชั่วโมงนี่ทำอะไรมาเนี่ยทำงาน
เออ
เล่นลิเก ออกคอนเสิร์ตออกรายการเล่นหวย
อืม
อ้าวแล้วก็ต้องเล่นหวยดิลอตเตอรี่พัดถูกไหมพระองค์ท่าน
เขาเรียกว่าเสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคหม่อมฉันนี่เคยเคยเสี่ยงโชคไปแล้วแต่ว่า
เป็นยังไง
ก็ไปบนไว้สิ
อ๋อ ตอนนี้เราก็สายมูเหมือนกันเหรอเนี่ย
สายมูเหมือนกันพระองค์ท่านหม่อม
อ่า อ่าอ่า
เรียกใครครับออกสลามสลามรับรางวัล
อ่าไหนเล่าต่อเลย
ช่อดอกไม้สายมูเหมือนกันรู้อยู่แล้วว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่พัดก็เลยได้มาสองตัวตรง
อืม จริงเหรอ เฮ้ย
ไปบนไว้
จริงเหรอได้รางวัลสองตัวท้ายเหรอ
สองตัวท้ายถูกเต็มๆเลย
โอ้โหนี่ก็ได้เยอะเลยดิก็
แต่ไม่กล้าไม่
ดีนี่
ก็ดีนะแต่ว่าไม่กล้าไปแก้บน
จะไม่ไปแก้บนเราไปบนเขาไว้ไปขอเขาไว้เนี่ยต้องแก้บน
ก็บนไว้ว่าถ้าเกิดว่าถูกหวยสองตัวตรงๆเนี่ยนะจะจะปล่อยปลาตั้งสองตัว
อืม ก็แค่ปล่อยปลายสองตัวท้ายสองใบได้กี่ใบ
สองใบ
สองใบก็สี่พัน
ใช่พี่ค่ะ
เออก็ไปซื้อปลาไปแก้บนให้มันเรียบร้อย
ไม่ได้ไปซื้อไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
บนปลาวานไว้ สี่พันยังไม่ได้คีบหนึ่งเลยนะ
เข้าใจบนนะเนี่ย
พี่ค่ะ
เอาแบบนี้แล้วกันเรื่องนี้นะไว้ทีหลัง
ไว้ทีหลัง
ที่สำคัญในตอนนี้ทั่วทุกหัวมุมเมือง ที่ตกต้องเป็นเมืองขึ้นของเราจนหมดสิ้น มีหัวมุมเมืองใดบ้างหรือเปล่าที่มันไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการ ให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน
ครบหมดแล้วพะยะค่ะยังยังเหลือหัวเมืองเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ถึงกำหนดตรงเวลาพะยะค่ะ
ถ้าหัวมุมเมืองใดคิดแข็งข้อให้บอกเราทันที
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ บัดเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะ
ส่งพระราชสารจากศิลานครมาถึงแล้วพบกับคุณอรชร
กลัวจังเลยไม่กล้าเข้าไปอะค่ะจะรับรางวัลแป๊บหนึ่งก่อน
พระองค์ท่าน หน้าเมืองเรานี่มีหมาหลุดมามั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าจะมีนะ
ปากดีนัก
อาจจะเป็นสุนัขตำรวจก็ได้
อ๋อค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณแม่
เขามากู้ระเบิดหรือเปล่าดูสุนัขตำรวจตัวนี้จมูกใหญ่มากเลยนะ ขอขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
โอ้ย คุณแม่ ขอบคุณค่ะถ้าเป็นไปได้อย่าโกรธหนูนะเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม
เขามาให้ก็ดีแล้ว เออ เราจะโวย
ดูให้ดีสุนัขหรือกระทิง
กระเทย
อ่ะ
โอ้ย แม่ขา อร่อยก็อร่อยจริงนะคะอันเนี้ยสรุปขอวางก่อนได้ไหมครับเหมือนเหมือนเป็นภาระไงก็ไม่รู้
ไม่ได้ไม่ได้วางไม่ได้เขาเป็นแม่ครัวเขาตั้งใจมาให้พี่จอน
ค่ะ
ต้องคล้องไว้ยันเลิกตีหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวแม่เขาเสียใจ
ค่ะ แม่เขาเสียใจแต่กูลำบากใจมากเลย โอ้ยมองไม่เห็นคนดูเลยก้มหน้าอย่างเดียวเลย เฮ้ยถึงเมืองของพระองค์ท่านนรสิงห์หน้าปานแล้วตอนนี้เรานำสุรสถานตามาให้กับพระองค์ท่านนรสิงห์หน้าปานเฮ้ยใจไม่ดีเลยอ่ะเขาว่าพระองค์ท่านทรงโหดทรงเหี้ยมทรงอำมหิตมาก เฮ้ยกลัว ครั้งแรก
อ้า ว ฟาบาท
มีอะไรนะเดช
เหมือนมีคนมาร้องเรียกนะพะยะค่ะ
แต่เรายังไม่ได้ยินเสียงใครเลย
หม่อมฉันได้ยินอยู่ฟาบาท
เราออกไปดูสิอาจจะมีคนมาส่งเครื่องราชบรรณาการก็ได้
ถูกต้องพะยะ ลองดูก่อน อ้าว สวัสดีครับลุง
ลุงพ่อนี่เด็กเฮีย ปากแดงคิ้วโก่งเรียกลุง
ไหนคิ้วโก่งไม่เห็นคิ้วเลยคุณเป็นใครครับเนี่ย
เรามาจากเมืองขององค์สุรศรี
มาทำอะไรครับ
นะให้เราเนี่ย นำสุราชสารตามา
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนำอะไรมาให้นะ
มึงก็จะย้ำทำไมย้ำกู
อยากรู้มันฟังไม่ถนัด
คือพระองค์ท่านสุรศรีให้เราเนี่ยนำสุราชสารตา มามอบให้กับองค์นรสิงห์หน้าปาน
อ๋อ ว่านำสารตามาทูลถวาย
ถูกต้อง
แต่ก่อนที่จะนำสารตาขึ้นไปทูลถวายเนี่ยต้องรู้ชื่อก่อน
ชื่อใคร
เอาชื่อคุณไงครับ
ชื่อเราเหรอ
ใช่ครับ
เรา ยายา
ชื่ออะไรนะ
ยายา
เออฟาบาท
ว่าไง
หม่อมฉันลาออกจากเป็นณเดชน์ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากคู่กับอียาย่าเนี่ย หน้าแก่กว่าพ่อหม่อมฉันอีก
หมายถึง ไม่ได้ห้ามเปลี่ยนชื่อ
ห้ามเหรอพี่ค่ะ
เออ
มาเชิญเชิญเชิญ
ให้ให้เราเข้าไปใช่ไหม
เข้าไปได้เลยแม่นาง
เราพูดเรากลัวมากเลยอะพ่อ
ไม่ต้องกลัวเข้าไปได้
องค์นรสิงห์โอด
พงท่านใจดีอย่าคิดอย่างนั้นไปเถอะเข้าไปเถอะ
ไม่เอาไม่เอาเรากลัวไม่เอาไม่เอา
เข้าไปเลย เข้าไปเถอะไป เอ้า นมัสการครับหลวงพ่อ
ดึกป่านนี้พระบ้านพองมาทำโอมั้ง
หลวงพ่อ
และอะไรก็ไม่รู้
หลวงพ่อจะฉันแตงโมไหมเดี๋ยวผมบอกให้ ไหวไหมเนี่ย
เกินจะทน
ไปไปเข้าไปเลย ขอได้ชะ
ใครกัน
มีมีสารตามมาทูลถวายพระเจ้าอยู่ทาง เฮ้ยอย่าถอดอย่าถอดห้ามถอด
นี่
แม่เขาดูอยู่
แม่เขาดูแล้วแม่เขาดูคอกูบ้างไหม นี่เป็นข้อเลือดเลย
อ๋อเรือ
มีราชทูตมาพระยาพระองค์ท่านอยู่ทางด้านซ้ายมือพระยาค่ะ
กราบพระบาทเพคะ
เจริญสุขเถอะ
นี่อย่าเพิ่งตาย ลุกมาก่อนมึง
ออกมาฉากเดียวมรณภาพเลยเหรอ
เออ
ไม่ใช่พระ กราบพระบาทเพคะ
เจริญสุขเถอะ เจ้าไม่เชื่อว่าอะไรกัน
ชื่อ
เราถามว่าเจ้าไม่เชื่อว่าอะไร
กูชื่ออะไร
ชื่อมึงยาอะไร
ชื่ออะไร
ยายา
ยาย่า
เพคะ
รูปร่างยังกับยาถ่าย ชื่อยาย่านะ
เพคะ
มาเข้าเฝ้าเรานรสิงห์หน้าปาน มีจุดประสงค์อะไรกัน
คือหม่อมฉัน
บอกเรามาดิ
คือคือหม่อม
เราถามว่ามีเรื่องอะไร
ไม่หม่อมฉันเจ้า
อะไร
สุรัตน์
ปัดซบ
และขยันตายซะด้วยนะมึงนะ
โอ้ย ตายจะไข่เละเลยกู
<laughs>
ขับเอง สุราชสารตาเพคะ
ออกมาไม่นานพิการซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
เละไปใบหนึ่งแล้วนะ
มันคนละใบกัน
ไข่ต้มเพคะ
อ่ะนุ่น ไปรับข้าวหลามให้สามีก่อนไป
กูตายแล้วสามีเหรอเนี่ย พี่ชอนทำไมเวลามาทำงานให้สามีมาด้วยเหรอ
มาอยู่กับศรรามก็ยัดเยียดให้มีผัวตลอดอุ้ยตายแล้วผู้ชายมีหนวดมีเขาดีนะ
ทำไมอ่ะ
เวลาไซทีขี้เยี่ยวเหนียวเลย ขอบคุณค่ะ ชีวิต จ้าชีวิตกูนี่เจอแต่เป็นบงบงดุนดุนทั้งนั้นเลย
เขาชอบไงเขาชอบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาแล้วดิวกันแล้วน่ะ
มาแล้วคืนนี้เท่าไหร่กี่ชั่วโมง
ดิวดิวพระให้อะสิ มหายุทธนากราบนมัสการวัดประยูรมีสักสองพันไหม
อ่า ไปถ่ายเงินให้อีกแล้วดิ ขอบคุณครับผมครับ
นี่คือสุพระราชสารตรา จากองค์พระราชบิดาสุรศรี ใช่ไหม
ใช่เพคะ
แค่นี้ก็พูดไม่ได้ ถ้าเช่นนั้น เรานรสิงห์ จะขออ่านสุพระราชสารตราณบัดนี้
และแล้วองค์พระราชบุตรก็รู้เนื้อความในสุพระราชสาร
เมื่อคลี่สาร อ่านจบ
อ่านอะไร
แล้วเคารพ พระบิดา ทุกอย่าง ได้เกิดปัญหา เราหลับตา มองเห็น ในราชสาร นั้นบอก
พี่ค่ะ
ให้พระเลิกออก สงคราม ให้เลิกรบ ในสนาม ให้เลิกตาม ข้าเข็น จงเลิกเป็นสิ่ง มือปราบ จงล้างบาป ให้บิดา ให้ห่มผ้า กาสาม ดังพระบิดา เอ่ยเน้น วันพรุ่งนี้ สามโมงเช้า ทุกคนจงเข้า ขบวนแห่
ไม่ใช่ค่ะ
จงบอกกล่าว ข่าวกระแส ให้พ่อแม่ ได้เห็น พระจะโกนหัว โกนหนวด จะขอบวช เป็นพระ จะขอ บวชเป็นสัมมนา จะขอละ ขอเว้น จะห่างผู้หญิง จะทิ้ง แผ่นดิน ไปถือศีล บำเพ็ญ อย่าลืมนะ
จะลาบวชแล้ว
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำจากนี้ชมบทบาท จากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกสอนรามอเนกราบลูกท่าเรือ ไรรำเสมอหมด ให้กับพี่น้องได้ชมด้านหน้าเวที ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือรำนะครับถ่ายทอดมาจาก พ่อครูมนรักแม่กุดวงแก้ว วันพรุ่งนี้เช้า สามโมงพระองค์นรสิงห์หน้าปาน จะต้อง เสด็จออกบวชเป็นพระราชกุศล ให้กับสุรศรีราชาผู้เป็นบิดา เหตุการณ์ในท้องเรื่องจะเป็นไปอย่างไรครับ จากท้องเรื่องหัวใจศิรา ศิลปินเรายังอยู่กันอีกเยอะครับพี่น้อง ฟังการเพลงจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานดุลจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเอก
ท่านทรงพระเจริญ